สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้หนูจะมาแปรงฟันนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ยาสีฟันกินได้ไหมคะ
ค่ะ
ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน แปรงฟันวันละสองหน แปรงฟันวันละสองหน ฟันล่างฟันบนขาวสะอาดจังเลย โอเค แล้วไงต่อคะ
มาจากแปรงให้ค่ะ
ค่ะ
หน้านี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ผู้ชม
นอนแล้วไงต่อคะ
ตักแปรงมาแปรงให้
ให้คุณแม่แปรงให
ค่ะ คุณผู้ช้ม
อ่าล่ะ หนูต้องทำยังไงคะ
แบบนี้นะ
อ้าปาก
ทำ ใจ
ยิ้มหวานก่อน เย้ ฟันบนก็แปรงลงล่าง อ้าปากค่ะ อ้าปากค่ะ ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน
อ้าวได้ได้ได้นะฮะ
เฮ้ย อย่าฉีกฟันกระเด็นใส่หน้า มาจ๋าเลย ชึบ อีกนิดนึงค่ะ ยิ้มหวานหน่อย เย้ อ้าปาก อ่า
อ่า
ขออีกรอบนึง อ่า แลบลิ้นให้หน่อยค่ะ แลบแปรงลิ้นนิดนึง
อ่า
แบลบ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  โอเค อ่า เรามาบุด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 บ้วนปาก ยาสีฟันกินได้ไหมคะ ยาสีฟันกินได้ไหมคะ บุดบุดแรงๆเลย ว้าย มีแอบกินน้ำเข้าไปแล้วเหรอ อ๋อ บ้วนออกมาแล้วเก่งมากค่ะ อ้าว บุดบุดเสียงดังๆให้คุณผู้ชมได้ยินด้วย บุ๊บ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  โอ้โห เก่งมากเลย อ่า ทีนี้มาจ๋าขอเช็ดรอบนึงนะคะ
ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ยิ้มหวานค่ะ
คุณผู้ชมเป็นนานแล้วนะคะ
อือฮึ เช็ดลิ้นหน่อยค่ะ แลบลิ้นแบลให้คุณผู้ชมดูแบล โอเค จบแล้วค่ะ
จ้ะ
ทำยังไงคะ บ๊ายบาย มาใกล้ๆกล้องก่อน ขยับเข้ามา มาทางนี้ค่ะ มาทางแม่จ๋า อ่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวยๆ
สวัสดีค่ะ
ก้มหัวลงด้วย สวัสดีค่ะ
อย่าเปิดดู